สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสทุกความเร้าใจบนท้องถนนกับรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากเกาหลีใต้ ที่กำลังสร้างกระแสแรงไม่แพ้คู่แข่งระดับโลก นั่นคือ Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด รถกระบะที่ผสมผสานความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นรถกระบะขนาดกลางที่ถูกออกแบบขึ้นเพื่อแข่งในตลาดระดับโลกโดยเฉพาะ มีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง สะท้อนความดุดันและหรูหราในสไตล์ใหม่ของ Kia กระจังหน้าแบบ Tiger Nose เวอร์ชันล่าสุดดูหนาแน่นและสปอร์ต ผสานกับไฟหน้า แอล อี ดี รูปตัว L ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและเฉียบคม กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูหนาและมีช่องดักลมที่ช่วยระบายอากาศเพิ่มสมรรถนะในขณะขับขี่ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วเพิ่มความมั่นใจทุกเส้นทาง ด้านหลังของทัสมันก็ดูสวยงามไม่แพ้กันด้วยไฟท้ายเลดแบบเต็มแนวเชื่อมต่อกันและฝาท้ายที่มีโลโก้ Kia ขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์พรีเมียมตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบ สอง ประตูและ สี่ ประตู พร้อมพื้นที่กระบะหลังขนาดใหญ่ รองรับการบรรทุกได้หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีระบบเปิดฝากระบะไฟฟ้าและกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ช่วยให้ขึ้นลงสะดวกยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด เน้นความหรูหราแบบ เอส ยู วี ระดับสูงเบาะหนังคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต และหน้าจอแสดงผลดิจิทัลคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสำหรับมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Harman Kardon เพิ่มบรรยากาศแห่งความหรูขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน พื้นที่เก็บของกว้างขวาง และช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายให้เลือก เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร รวมถึงรุ่นเบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรที่ให้สมรรถนะเร้าใจยิ่งขึ้น สำหรับตลาดบางประเทศอาจมีรุ่นปลั๊กอินไฮบริดหรือไฟฟ้าล้วนให้เลือกด้วย เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ ซึ่งระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมโหมด Terrain Mode ที่ช่วยให้ปรับสมรรถนะได้ตามสภาพพื้นผิว เช่นโคลนหิมะหรือหิน ด้านสมรรถนะ Kia Tasman เน้นทั้งพละกำลังและความประหยัด ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลขณะขับขี่และความมั่นคงเมื่อบรรทุกหนัก นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบช่วยขับขั้นสูงมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยรักษาเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยี Kia Tasman ยังมาพร้อมฟีเจอร์สมัยใหม่อย่างระบบ Kia Connect ที่สามารถสั่งงานรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นการสตาร์ทรถล่วงหน้าการควบคุมอุณหภูมิภายในหรือการเช็คสถานะรถแบบเรียลไทม์ จอแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า เอช ยู ดี เพิ่มความสะดวกในการขับและยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ เพื่อให้รถทันสมัยอยู่เสมอ ในเรื่องของราคา Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด คาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในรุ่นพื้นฐานและสูงสุดราว ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมขับเคลื่อน สี่ ล้อและอุปกรณ์เต็มพิกัด ถือเป็นราคาที่แข่งขันได้ในกลุ่มเดียวกับ Ford Ranger Toyota Hilux และ Nissan Navara Tasman คือการเริ่มต้นใหม่ของ Kia ในโลกของกระบะระดับโลกที่ไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่รถใช้งานทั่วไป แต่เป็นกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความแรงและเทคโนโลยีในคันเดียวสำหรับใครที่อยากได้รถที่ทั้งสวย ขับดีและมีฟังก์ชันล้ำสมัย Kia Tasman สองพันยี่สิบเจ็ด คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และคอนเทนต์สุดพิเศษจากพวกเราแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ